สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้ครูจะพามาเที่ยวตลาดสำย่านนะคะวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เรื่องผักกันนะคะ อนุเคราะห์ให้มาถ่ายทำนะคะก็คือเจสุนีนะคะผักใครๆก็แนะนำให้กินผักเพราะผักอ่ะมีประโยชน์นะคะอันดับแรกเลยนะคะมีไนอาซีนมีแคลเซียมนะคะมีฟอสฟอรัสทั้งแคลเซียมและฟอสฟอรัสก็ช่วยในเรื่องของบำรุงกระดูกของเรานะคะ แล้วยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะนี้และที่สำคัญเลยที่ครูจะต้องพูดก็คือผักเนี่ยช่วยทำให้เราระบบขับถ่ายของเราเนี่ยดีค่ะถ้าเราไม่กินผักนะคะระบบขับถ่ายของเราไม่ดีก่อนอื่นครูมาขอแนะนำเลยนะคะผักที่ อร่อยและคนรู้จักนะคะอันนี้ผักบุ้งค่ะผักบุ้งมีหลายชนิดเลยแต่ครูขอแนะนำอันนี้นะคะเรียกว่าผักบุ้งจีนนะคะโอ้นักเรียนก็คงจะรู้จักนะคะเราก็จะเอาไป ผัดผักบุ้งไฟแดงเลยนะคะเป็นที่นิยมผักบุ้งเนี้ยมีวิตามิน A สูงมากช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาแล้วก็ระบบขับถ่ายได้ดีมากเลยค่ะนะคะอันนี้แต่ว่าผักทุกชนิดก่อนที่นักเรียนจะนำไปรับประทานเนี่ยนะคะต้องล้างน้ำให้สะอาดเพื่อความปลอดภัยในการรับประทานของนักเรียนทุกๆคนนะคะ นักเรียนรู้จักผักบุ้งแล้วต่อไปนะคะผักคะน้าผักคะน้า ก็มีหลายประเภทนะคะอันนี้เป็นผักคะน้านะคะทั่วๆไปอีกอันหนึ่งที่ครูจะแนะนำนะคะ ก็จะเป็น ผักคะน้าฮ่องกงนะคะต้นสั้นๆ กรอบอร่อยเช่นเดียวกันเราต้องล้างมันก่อนนะคะสำหรับผักคะน้าก็เอาไปผัดไฟแดงได้นะคะเป็นผัดผักได้นะคะเขาก็จะลอก บริเวณแข็งๆออกก่อนนะคะนี่นะคะอันดับต่อไปนะคะที่ครูจะแนะนำให้นักเรียนรู้จักก็คือเรียกว่าบรอกโคลีนะคะก็ใช้ผัดผักรวมมิตรนะคะทุกคนคงรู้จักดีแล้วแต่ก่อนรับประทานเช่นกันต้อง ล้างเพื่อทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ลอกบริเวณนี้นะคะอร่อยมากเลยนอกจากเอาไปผักรวมมิตรแล้วนะคะใส่ในแกงส้มอะไรก็อร่อยนะคะอันนี้แล้วก็ที่คล้ายๆกันนะคะ ก็จะเป็นกะหล่ำอันนี้เป็นกะหล่ำสีเหลืองของไทยนะคะก็เอาไปผัดผักเช่นเดียวกันแล้วก็อันนี้จะเป็นกะหล่ำที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ สวยงามเลยนักเรียนก็เลือกตามที่นักเรียนชอบนะคะ อันดับต่อไปนะคะบวบ นะคะบวบก็มีหลายชนิดแต่บวบที่ครูกำลังแนะนำให้นักเรียนรู้จักอันนี้นะคะ เขาเรียกว่าบวบเหลี่ยมค่ะนะคะมีบวบงูมีบวบหอมนะคะอันนี้บวบเหลี่ยมที่เราจะรู้จักและคุ้นเคยกันมากเลยนะคะปอกเปลือกนะคะแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็เอาไปผัดกับไข่นะอร่อยมากเลยนะคะนักเรียนลองทำกินดูนะคะมีประโยชน์จริงๆต่อไปนะคะ หัวไชเท้าค่ะนะคะหัวไชเท้านะคะหัวไชเท้านี่นะคะ เราก็เอาไปแกงจืดนะคะกับซี่โครงหมูหมูสับ ได้หมดเลยนะคะ ทำง่ายๆเลยนะคะนักเรียนลองชวนคุณพ่อคุณแม่ทำดูแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะผักกาดขาว ผักกาดขาวนะคะเป็นผักที่ นักเรียนก็รับประทานได้ง่ายเพราะว่านิ่มและก็เหมาะในวัยเด็กของนักเรียนเอาไปแกงจืดได้ค่ะเอาไปผัดกับเต้าหู้นะคะแต่ว่าก่อนรับประทานเช่นเดียวกันก็ต้องล้างน้ำแล้วก็วิธีการล้างผักในปัจจุบันนี้นอกจากเราจะแช่น้ำไว้สักประมาณ 15-20 นาทีแล้วเนี่ย นักเรียนคงจะต้อง ให้น้ำไหลผ่านที่ผักด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยในการรับประทานนะคะ แกงจืดแล้วใส่วุ้นเส้นก็ได้ผัดกับไข่ผัดกับเต้าหู้ก็ได้ค่ะอันดับต่อไปนะคะครูจะแนะนำมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศอันนี้ครูสอบถามจากคนขายนะคะเขาบอกว่าเป็นพันธุ์เนื้อก็ ข้างในจะเป็นเนื้อมากมะเขือเทศแต่ละชนิดเนี่ยเอาไปประกอบอาหารวิธีเอาไปใช้ก็แตกต่างกันนะคะถ้าเราจะตำส้มตำนะคะก็ต้องเป็นพันธุ์นี้นะคะเขาเรียกว่าพันธุ์สีดานะคะ ต่อไปอันนี้พันธุ์ท้อค่ะนะแต่จริงๆแล้วนะเรามีพันธุ์ไหนเราก็สามารถไปทำอาหาร ตามที่เราต้องการได้ทั้งหมดเลยนะคะและลูกเล็กๆอย่างนี้นะคะแช่เย็นนะล้างให้สะอาดก็กินสดๆก็มีคุณค่าทางอาหารสูงมากเลยนะคะ แต่ว่าเวลาครูทำตำส้มตำครูนิยมใส่ มะเขือเทศพันธุ์นี้นะคะแล้วก็มะเขือเทศเนี่ยเราเอาไปทำสปาเกตตี้ได้เลยนะคะเอาไปทำโอ้ ง่ายๆเลย ใส่ในไข่นะคะเราก็เจียวไข่เอาไปผัดมะเขือเทศตามที่นักเรียนต้องการเลยนะคะ ดับต่อไปสิ่งที่ครูอยากแนะนำให้นักเรียนรู้จักนะคะ โอ้หลายคนอาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่แต่ว่า กล้วยเรียกอันนี้ไม่ใช่กล้วยนะคะเป็นปลีเป็นส่วนของดอกนะคะ นักเรียนดูนะคะ เรายังไม่กิน เราจะกินมันได้เนี่ยเราต้องลอกจนถึงด้านในเลยนะคะแล้วเรียนอาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นะคะ คนไทยนิยม ลอกแล้วไปกินกับผัดไทยนะคะด้านในจะเป็นแบบ มียางเยอะๆต้องเอาไปแช่ในน้ำส้มสายชูหรือน้ำมะนาวเพื่อช่วยทำให้มันขาวขึ้นนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเอาไปแกงเลียงค่ะแกงเลียงใส่หัวปลีนะคะคนสมัยก่อนเนี่ยเวลาผู้หญิงคลอดลูกเนี่ยแล้วต้องการให้ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีน้ำนมเพื่อจะเลี้ยงลูกก็จะเอาหัวปีแล้วก็เอาไปแกงเลียงค่ะเขาบอกว่าช่วยเรียกน้ำนมของ แม่ได้ดีมากเลยนะคะนี่หัวปีนะคะ ต่อไปนะคะครูจะแนะนำนะคะ แตงกวาทุกคนรู้จักและคุ้นเคยนะคะเอาไป ยำนะคะ แตงกวาก็มีหลายหลายแบบเอาไปยำเอาไปใส่เป็นเครื่องเคียงทานกับข้าวผัดทานกับน้ำพริกได้เลยนะคะ ต่อไปมะเขือนะคะนักเรียนก็ไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นะคะแต่คนผู้ใหญ่ นิยมรับประทานมะเขือเปราะแล้วก็ใส่ในแกงเขียวหวานได้นะคะคนไทยฉลาดคิดค่ะแกงเขียวหวานเนี่ยมันมีไขมัน สูงงั้นมะเขือพวกนี้เขาบอกว่าจะช่วยลด ไขมันในเส้นเลือดได้ถ้าเรารับประทานคู่กันไปนะคะกับแกงเขียวหวาน ผักชนิดนี้ที่เราคุ้นเคยมากเลยแครอทค่ะแครอทนะคะแครอทก็มีหลายชนิดมีพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็นำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะก็มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะคะมีวิตามินซีนะคะนอกจากเอามาทำอาหารแล้วยังไปทำเป็นน้ำแครอทนะคะรสชาติอร่อยเลยนะคะกินแล้วสดชื่นมีรสหวานในตัวเลยนะคะเอาแช่เย็นนี่เราจะทำให้รับประทานได้อร่อยมากเลยนะคะ ผัดผักรวมมิตรนะคะทานสดๆนะคะเป็นเครื่องเคียงนะคะใส่ในแกงส้มใส่ในสลัดได้หมดเลยนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ ภาพที่นักเรียนจะเห็นต่อไปนี้โอ้โหอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย นะคะสายบัวแต่เป็นสายบัวที่ทำสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมรับประทานเขานิยมไป ต้มกะทิสายบัวค่ะคนสมัยก่อนแล้วก็เอาไปผัดกับเนื้อสัตว์ได้เลยนะคะก็เหมือนกับผัดผักชนิดหนึ่งเลยแต่ว่า ลักษณะของการผัดจะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่ามันจะ ถ้าผัดไม่ดีนะคะสีของสายบัวก็จะ ไม่สวยนอกจากนั้นก่อนรับประทานเราจะต้องลอกออกก่อนลอกรอบนอกของสายบัวก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำม่วงค่ะ เราก็เอาไปผัดผักรวมมิตรนะคะซอยบางๆแล้วก็ใส่ในสลัดได้ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ พริกหวานนะคะไม่เผ็ดค่ะก็ ทานเป็นสลัดนะคะ เอาไปผัดผักรวมมิตรก็ได้มีสีต่างๆนะคะนี่สีแดงนะคะสีเหลืองนะคะ <coughs> และสีเขียวสีเขียวเนี่ยก็ยังไม่ สุก หรือ ถ้าเต็มที่แล้วมันจะออกมาเป็น สีปล่อยไว้สักพักหนึ่งมันก็จะออกมาเป็นสีแดงนะคะ การรับประทานผักก็ครูก็จะแนะนำว่าเราก็ไม่ควรรับประทานอะไรที่มัน ซ้ำซากควรจะหมุนเปลี่ยนเวียนไปต่อไปนะคะ เป็นผักที่ นักเรียนหลายคน เห็นแล้วก็ ร้อง ยี้เลยแต่ครูมีนักเรียนหลายคนที่ครูสัมภาษณ์นะคะ นักเรียนบอกครูว่ารับประทานเป็นเพราะว่า ผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยสอนให้รับประทานโดยเฉพาะคนที่อยู่กับเลี้ยงดูโดยปู่ย่าตายายก็จะรับประทานมะระทำยากหน่อยค่ะก็ต้องปรึกษาคุณพ่อคุณแม่นะคะเราต้องเอาไปต้ม จืดมะระนะคะ ของครูที่บ้านของครูจะกินเป็นประจำเลยนอกจากต้มจืดแล้วครูก็จะเอาไปผัดกับไข่นะคะอร่อยมากเลยแล้วปัจจุบันเนี้ยคนก็มีความคิดสร้างสรรค์นอกจากจะเอาไป ผัดไข่เอาไปต้มจืดแล้วเอาไปตำส้มตำด้วยค่ะโหอร่อยมากเลยนะคะนักเรียนลองดูนะคะ ต่อไปนะคะ มะเขือค่ะเมื่อกี้เรารู้จักมะเขือเปราะแล้วแต่อันนี้เรียกว่ามะเขือยาวค่ะ เอาไปผัดใส่ใบโหระพา แล้วก็เอาไปผัด เอาไปชุบไข่นะคะก็อร่อยกินกับน้ำพริกกะปิและกินเปล่าๆก็ได้ค่ะ ค่ะนักเรียนคะใครๆเขาบอกว่ากินผักแล้วดีนะคะนักเรียนก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยวครูสรุปให้นักเรียนฟังนิดนึงว่าผักนี้มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะวิตามิน A นะคะก็ช่วย สร้างภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็บำรุงสายตานะคะ นอกจากนั้นวิตามินซีก็ช่วยทำให้เราเป็นไงคะ ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะมีออร่านะคะแล้วก็ไม่ป่วยง่ายนะคะ ต่อจากนั้นก็จะมีวิตามิน B1 และก็วิตามิน B2 นะคะที่มีอยู่ในผักนะคะก็ช่วยในเรื่องของ บำรุงสมองนะคะสมองเราต้องดีนะคะใครที่กินผักได้เล็กน้อยลองทดลองนะคะกินเพิ่มขึ้นเพื่อสุขภาพอนามัยของเรานะคะเราช่วยกันทำอาหารนะคะฝึกล้างผักฝึกช่วยงานบ้านจะทำให้เรา เติบโตแล้วก็มีศักยภาพที่ดีเมื่อเป็นวัยผู้ใหญ่ทำอะไรเป็นค่ะครูก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ